สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันกับพ่อใหญ่เขียวครับ ในช่องคุณาเทพครับผม มื้อนี้สิมาเลาะสวนครับ สิพาไปเบิ่งดอกกระเจียวเนาะครับ ไปครับ ไปนำกันครับ ครับ ในบริเวณนี้นะครับ ปลูกไอ้ดอกกระเจียวหวานสายน้ำผึ้งครับ กำลังสิโผล่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่ครับ กำลังออกครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับ เอาเฟืองปกไว้ครับ เพื่อให้มันซุ่มแล้วน้ำหมอกครับ ก็สิออกแบบนี้ครับ ก็ปลูกไว้เนาะครับ นี่ครับ ถึงฤดูกาลแล้วเนาะครับ บริเวณนี้ปลูกเนาะครับ บริเวณนี้เอาฟางเอาเฟืองเนาะครับ ปกไว้ ว่าสิเอาไว้ถ้าเป็นพันธุ์ ถ้าก็ขึ้นก็สิขยายพันธุ์ครับ ก็ออกนะครับ นี่ครับ มันก็ อันนี้เป็นดอกกระเจียวสายน้ำผึ้งครับ สิมีพี่เลี้ยงขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ ถ้าเป็นดอกกระเจียวธรรมชาติสิบ่มีครับ ถึงฤดูกาลเดือน 4 เดือน 5 เนาะครับ พี่น้อง สิออกครับ ดอกกระเจียวนี่สิออกเนาะครับ เพราะว่าดอกสิออกก่อนต้นครับ พี่น้อง ดอกกระเจียวนี่ เดือน 4 เดือน 5 ครับ นี่ครับ เพราะว่ามันถึงฤดูกาลแล้ว ถึงฝนบ่ตกนะครับ ก็ออกครับ แต่ว่าก็อยู่ที่ด้วยความสมบูรณ์ของดินเนาะครับ นี่ครับ มันก็ออก นี่ครับ นี่ครับ ถ้าฝนบ่ตกนี่มันก็สิถึงฤดูกาล มันก็สิดอกบ่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ก็สิเป็นดอกเหี่ยวๆแบบนี้ครับ แต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่เก็บกินครับ นี่ครับ ดอกสิออกก่อนต้นเนาะครับ ดอกกระเจียวครับ นี่ครับ บ่ถึงฤดูกาลมันเนาะครับ ถ้าบ่ถึงฤดูกาลมันแม่นหดจั่งใดก็บ่ออกครับ เพราะว่าดอกกระเจียวนี่ออกเดือน 4 เดือน 5 ครับ ก็คือขายเป็น ถ้าได้ขายได้ก็ขายเป็นช่วงครับ ก็คือช่วงที่มันออกนะครับ นี่ครับ ก็ในบริเวณนี่ก็แม่นเบิดครับ ปลูกไว้ครับ สิขยายพันธุ์ต่อครับ สิพาพี่พาน้องเนาะครับ มาเบิ่งความแตกต่างของดอกกระเจียวสายน้ำผึ้งเนาะครับ ดอกกระเจียวสายน้ำผึ้งสิมีพี่เลี้ยงเนาะครับ สิมีใบเลี้ยงเนาะครับ ขึ้นมาครับ นี่ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ นี่เป็นดอกกระเจียวสายน้ำผึ้งเนาะครับ พี่น้อง แล้วก็สิให้พี่น้องไปเบิ่งดอกกระเจียวธรรมดานะครับ ดอกกระเจียวพื้นบ้านที่เอาขึ้นมาปลูกไว้นะครับ ต้นของเพิ่นก็สิประมาณนี้ครับ ดอกกระเจียวพื้นบ้านครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งดอกเนาะครับ นี่ครับ คือดอกกระเจียวพื้นบ้านเนาะพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับ มันความแตกต่างกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผมสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ ในบริเวณนี้ครับ ก็สิดอกกระเจียวครับ นี่ครับ ปลูกไว้เลยครับ บ่เปลืองพื้นที่ครับ ปลูกไว้ไสก็ได้กินครับ ดอกกระเจียวครับ ถึงหน้ามันครับ ก็คือจั่งซี้ล่ะครับ ก็สิออกจั่งซี้ครับ กระเจียวธรรมดาครับ ต้นสิออกก่อนดอกครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ ดอกของไอ้ดอกกระเจียวธรรมชาติจากขุดขึ้นมาจากหัวไฮ่ปลายนาครับ เอามาไว้ครับ นี่ครับ จะดอกแบบนี้ครับ ปลูกไว้เลยนะครับ บ่เปลืองพื้นที่ครับ ถึงเวลาฤดูกาลก็ได้กินครับ ปลูกไว้จั่งซี้ครับ แซมนำป่ากล้วย แซมนำต้นไม้ อยู่นำฮ่มไม้ฮ่มไร่ก็ได้ครับ บ่ตายครับ เพราะว่าถึงฤดูกาลมันยุบลงแล้ว แล้วก็สิ เพิ่นก็สิใบยุบลงประมาณเดือน 11 12 พอตกเดือน 4 เดือน 5 มาครับ จะมีหัวอยู่ในดินครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเกิดต้นเนาะครับ แล้วก็เกิดดอกครับ ตามฤดูกาล เดือน 4 เดือน 5 ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว ไข่มดแดง ผักหวานครับ ช่วงหน้าเดือน 4 เดือน 5 ครับ